ช่วงแรกนะคะจะนำท่านผู้ชมไปดูเด็กๆเยาวชนที่ใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดปิดภาคเรียนนี้นะคะให้เป็นประโยชน์ค่ะด้วยการไปเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มีพระภาวนาวิสุทธิคุณท่านเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะ
หลวงตามีความยินดี ที่ลูกนาคทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาขอบรรพชา บวชเป็นสามเณรในวันนี้ นับว่า เป็นกิจสำคัญ อย่างยิ่ง ของผู้มีปัญญา และเป็นกิจที่กระทำได้ยาก ที่ว่า เป็นกิจที่สำคัญยิ่งนั้น ก็เพราะ การบวช เปลี่ยนชีวิต จากชีวิตฆราวาส มาเป็นชีวิตนักบวช นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาบวชเป็นสามเณร ซึ่งนับเป็นเหล่ากอของสมณะ คือพระภิกษุสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ นั่น เป็นกิจที่ ต้องมาเรียนรู้ ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งชีวิต เป็นการมากระทำบุญกุศลสำคัญ อย่างยิ่งใหญ่ ในชีวิต ของมนุษย์ทีเดียว พูดถึง บุญกุศล เธอทั้งหลายพึงทราบ ว่าการมาบวชเนี่ย เป็นการ มาอยู่ศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ข้อปฏิบัติที่ดีที่ชอบ อันจะมีผลนำชีวิตของตน ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข สูงสุดถึงความพ้นทุกข์ ถึงบรมสุขอย่างถาวร ตามรอยบาทพระพุทธองค์ และไม่เป็นไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน การมาเรียนรู้นั่น เรียนรู้อย่างไร ให้เธอทั้งหลาย พึงทราบว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ตรัสรู้ ความจริงอย่างประเสริฐ เรียกว่า พระอริยสัจธรรม ความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของทุกข์ ของสัตว์โลกทั้งหลายบรรดาที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารจักรนี้ ว่าความทุกข์เนี่ยมีอย่างไร ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเรียกว่าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วอย่างถูกต้องอย่างละเอียดละอออย่างแน่นอน และก็ทรงเห็นแจ้ง ทรงรู้แจ้งเรียกว่าตรัสรู้ เหตุแห่งทุกข์ ได้แก่กิเลสตัณหาอุปาทาน อันมีอวิชชาความมืดไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงเป็นต้น เป็นเหตุนำเหตุหนุน ให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายคิดผิดรู้ผิดเห็นผิดทำผิดพูดผิด นำคนอื่นผิดผิดหลงตามคนอื่นผิดผิด นำตนไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อน เหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนทั้งในภพชาติปัจจุบัน และยังเป็นชนกกรรมนำให้ไปเกิดในทุกขติภูมิ คือในภพภูมิ ที่ไม่ดีไม่มีความเจริญ ที่มีแต่ความทุกข์เดือดร้อน ได้แก่ภูมิของเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น นี่พระพุทธองค์ได้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งมาตลอดแล้ว ในเรื่องของทุกข์อย่างละเอียดละออ ของสัตว์โลกที่ต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักรไม่มีที่สิ้นสุดนี้ และก็เหตุแห่งทุกข์ด้วย และทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเหตุแห่งความสุขด้วย ว่าถ้าใครประพฤติปฏิบัติเป็นไปในแนวทางที่ดีที่ชอบอย่างนี้อย่างนี้ จะได้รับความสุขความเจริญอย่างนี้อย่างนี้ และ ได้ทรงเห็นแจ้งรู้แจ้งหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อย่างถาวร ถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขอย่างถาวร ดังที่เธอทั้งหลาย ได้มาตั้งความปรารถนาไว้ ด้วยการเปล่งวาจาว่าสัพพะทุกขนิสรณะ ที่เธอมาขอบวชนี่เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวง นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้ง ที่พวกเธอทั้งหลายต่างเปล่งวาจา ตั้งความประสงค์ไว้ เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวงและเพื่อทำ นิพพานให้แจ้งนั่น ก็ด้วยว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเรียกว่าตรัสรู้ สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ เรียกว่านิโรธอริยสัจ นี่ ความจริงอย่างประเสริฐในสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับคือมรรคผลนิพพานนั้น มีได้เป็นได้จริงอย่างไรอย่างไร พระสัทธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็มาจาก พระอริยสัจธรรม ความจริงอย่างประเสริฐที่พระพุทธเจ้า ของเราได้ตรัสรู้ไว้ดีแล้วอย่างนี้ จึงได้ทรงนำ คำสั่งสอน จากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วมาสั่งสอนมาแนะนำให้สัตว์โลกทั้งหลายที่พอจะแนะนำสั่งสอนได้ ให้รู้ข้อปฏิบัติ ที่เรียกว่า เป็นคุณความดี เมื่อใครปฏิบัติแล้วจะนำชีวิตของตนไปสู่ความเจริญและสันติสุขอย่างไรอย่างไร และถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างไรอย่างไร นี่ประการหนึ่ง และทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง เรียกว่าตรัสรู้ ข้อปฏิบัติ ที่ไม่ดี ที่เรียกว่าเป็นบาปอกุศลหรือความชั่ว ทางกายทางวาจาและทางใจว่าถ้าใครประพฤติปฏิบัติไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะนำตนไปสู่โทษ หรือความเป็นทุกข์ความเดือดร้อนในชีวิต ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในสัมปรายภพคือในภพชาติหน้า ต่อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนี้เป็นพระสัจธรรม ที่พระพุทธองค์ ได้ บำเพ็ญสมณมณธรรมแล้วตรัสรู้ เมื่อ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ปีที่ล่วงมานี้ และได้นำมาสั่งสอน เวไนยสัตว์คือสัตว์ที่พอจะสอนให้รู้เรื่องตามได้ และสามารถปฏิบัติตามได้ ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้น การที่เธอทั้งหลาย ได้เข้ามาขอบวช เป็นสามเณร ก็เพื่อมาศึกษา ข้อปฏิบัติ ให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข และให้ถึงความพ้นทุกข์ อย่างถาวรถึงบรมสุขอย่างถาวร ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ไม่เป็นไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน นี่แหละ คือผลของการเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า โดยการบวช เข้ามาประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ คือ การมาศึกษาอบรมกายวาจาและใจของตน โดยทางศีลสมาธิ และปัญญา อันมีในอยู่ในอริมักมีองค์แปด หนทางปฏิบัติ ให้ถึงความพ้นทุกข์ให้ถึงบรมสุขอย่างถาวรนั่นเอง หลวงตาจึงกล่าวว่าการที่ พวกเธอ ตั้งใจเข้ามาบวชเป็นสามเณรเป็นเหล่ากอของสมณะ ในพระพุทธศาสนานี้ จึงเป็น ความประพฤติปฏิบัติที่ดีที่ชอบ ที่มีความสำคัญต่อชีวิต อย่างสูงที่สุด ในชีวิต ของสัตว์โลกผู้มีปัญญา เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวงและเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้ง ตามรอยบาทพระพุทธองค์ และทีนี้เมื่อบวชแล้ว เธอทั้งหลายได้ตั้งใจศึกษา และปฏิบัติธรรม ตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยดีแล้ว ย่อมได้อานิสงส์ จากกุศลคุณความดี หรือจากบุญกุศล คำว่าบุญนั้น หมายถึงความประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นคุณความดี อยู่ภายในจิตสันดานของเรา พอกพูนเพิ่มพูน คุณความดีนั้นอยู่ จิตใจย่อมบริสุทธิ์ผ่องใส มีความสันติสุข อยู่ในจิตสันดาน ด้วยปัญญาอันเห็นชอบ จึงยังให้ความประพฤติปฏิบัติของเธอนั้นเป็นไปแต่ในทางที่ดี ไม่ไปในทางที่ชั่ว เรียกว่า เป็นผลจาก บุญคือคุณความดี ให้ผลเป็นความเจริญและสันติสุขในชีวิต อีกประการหนึ่ง ให้ผลเป็นกุศล คือความฉลาด พวกเธอทั้งหลาย เมื่อได้มาศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วจะกลายเป็นผู้มีกุศล คือความฉลาด ความฉลาดสามอย่างจะมีอยู่ในใจของเธอ อย่างที่หนึ่ง เรียกว่าอายโกศล เป็นความฉลาดที่รู้ทางเจริญแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง อย่างที่สองอปายกุศล ความฉลาด ที่รู้ความเสื่อมแห่งชีวิต ทางเสื่อมแห่งชีวิตเป็นอย่างไรอย่างไรก็รู้ได้ และอุปายโกศล หรือกุศล เป็นความฉลาด ในอุบายในการดำเนินชีวิต ให้ถึงความเจริญและสันติสุข โดยการเลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในแนวทางที่เป็นไปในทางให้เกิดความเจริญ และสันติสุข ไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน นี่เรียกว่าเห็นผลในปัจจุบันอย่างนี้ ผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่ จะได้รับผลได้รับอานิสงส์จากบุญกุศลอย่างนี้ ในภพชาติปัจจุบันทีเดียว แปลว่ามีปัญญารู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง และก็รู้อุบายในการดำเนินชีวิต ไปแต่ในทางที่เจริญไม่ไปในทางที่เสื่อม นี่เป็นเรื่องสำคัญของเยาวชนทั้งหลาย ที่ได้ตั้งใจมาบวชและมาศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นอกจากนั้น ผลของการที่พวกเธอทั้งหลาย จะได้รับต่อไป ในภพชาติต่อต่อไปนั้น ได้มีปรากฏ ในคัมภีร์ ปฐมสมโพธิกถา มีความโดยย่อดังนี้เธอทั้งหลายตั้งใจฟัง ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจฟังว่า สำหรับพ่อแม่ ผู้อนุญาต ให้ลูก มาบวชเป็นสามเณร นั้นจะได้อานิสงส์เป็นญาติพระศาสนา ถึงสิบหกกัป ถ้าอนุญาต ให้บุตรหลานของตนมาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จะได้อานิสงส์เป็นญาติศาสนา ถึงสามสิบสองกัป แต่ส่วนกุลบุตร อย่างเช่นเธอทั้งหลาย มาบวช ด้วยใจศรัทธาเลื่อมใส ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยดีนั้น จำเพาะที่จะมาบวชเป็นสามเณรนี้ เมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว เธอยังจะได้อานิสงส์เป็นญาติพระศาสนาถึงสามสิบสองกัป เฉพาะตัวเธอ แต่ถ้าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ยังจะได้อานิสงส์ถึงหกสิบสี่กัป นี่แหละคือบุญกุศล ของผู้มาบวช และพ่อแม่ผู้อนุญาตให้ลูกบวช อย่างน้อยเป็นสามเณรได้อานิสงส์อย่างนี้ เป็นญาติพระศาสนา ได้เข้าใกล้ชิดได้อยู่ในกระแสธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สามารถเจริญปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรมสัจธรรมตามที่เป็นจริง และรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง ก็จะสามารถ มีอุบายโกศล คือมีความฉลาด รู้ อุบายวิธีในการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข ไม่ไปในทางเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน และให้รู้ข้อปฏิบัติ ถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวร และ ถึงความเจริญ รุ่งเรืองสันติสุขเป็นบรมสุขอย่างถาวรต่อไป ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ นี่ คือ อานิสงส์ที่เธอจะได้รับ และเธอนั้น จึงได้ชื่อว่า เป็นผู้มีบุญกุศลเฉพาะตัวนั่นประการหนึ่ง และยังมีบุญกุศลเพิ่มเติมที่ได้กตัญญูกตเวที คือการแสดง ความ ระลึกถึงพระคุณและทดแทนพระคุณ พ่อแม่ ที่ให้กำเนิดเรามา และ ทำนุบำรุงเลี้ยงดูเรามาด้วยดีมีความรักต่อเราอย่างดีที่สุดนี้ ให้ท่านได้บุญกุศลด้วยด้วยประการฉนี้